สวัสดีค่ะคริสตจักรเด็กธารพระพรที่น่ารักทุกคน เด็กๆคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะครูกล้วยเชื่อว่าหลายคนนะคะกำลังเรียน ออนไลน์เลยใช่ไหมคะ ครูกล้วยขอพระเจ้านะคะที่จะอวยพระพรเด็กๆทุกคนที่เด็กๆทุกคนนั้นจะมีสติปัญญามีกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้ามีความเข้าใจในบทเรียนนะคะเด็กๆครูกล้วยขอพระเจ้าทรงหนุนกำลังเราในช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการเรียนออนไลน์อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการเดินทาง หลายคนอาจจะไม่ได้เรียนที่บ้านแต่ต้องเดินทางไปทำงานกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อเรียนหนังสือก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องก็ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังที่สดใหม่ทุกๆวันนะคะเด็กๆเด็กๆคะพรุ่งนี้นะคะ เราเหมือนเดิมนะคะเราจะเจอกันนะคะในกลุ่มเซลล์เด็กคริสตจักรธารพระพรนะคะในเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะผ่านทางระบบซูมนะคะ ในอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่สองที่เราเริ่มใช้ระบบซูมกันนะคะก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆทุกคนนะคะที่จะเข้าร่วมกลุ่มเซลล์เพื่อเราจะหนุนใจซึ่งกันและกันเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันแล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะในวันอาทิตย์แม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าเรายังได้มีโอกาสในการหนุนใจกันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะคะในกลุ่มเซลล์เด็กคริสตจักรธารพระพรนะคะเด็กๆคะครูกล้วยขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนและเสริมกำลังคุณพ่อคุณแม่เราด้วยเช่นเดียวกันในการดูแลแล้วก็ปกป้องคุณพ่อคุณแม่เราด้วยในการทำงานนะคะครูกล้วยเชื่อว่าอีกไม่นานเราจะได้กลับมาเจอกันที่คริสตจักรธารพระพรที่นี่เหมือนเดิมนะคะครูกล้วยคิดถึงเด็กๆทุกคนแล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัยจากโควิดนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย